เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับสัปดาห์นี้นะครับบอกเลยว่าเรามีเทคนิคการแต่งตาแบบปังๆแบบดาราสาวนะฮะน้องดิวอริสราของเรานั่นเองนะครับโดยวันนี้เราได้ผู้โชคดีจากทางบ้านนะครับสวัสดีนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อการค่ะ
ชื่อน้องการนะครับวันนี้เราจะมา make over กันนะฮะแต่งดวงตานะครับสาวหมวยก็สามารถนำวิธีนี้ไปแต่งดวงตาให้กลมโตได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการแต่งตากันเลยครับ หลังจากที่น้องฉัตรนะครับลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับน้องฉัตรก็จะมาเริ่มวิธีการแต่งหน้าลุคนี้ด้วยการแต่งดวงตาเป็นอันดับแรกนะครับน้องฉัตรเลือกใช้นะครับเป็น Eye Primer Base ตานะครับเทคนิคนะครับลงทั้งดวงตาเลยนะครับวันนี้น้องฉัตรเลือกใช้สี copper นะครับของ Laura Mercier นะฮะลงทั้งตาบนนะครับเกลี่ยให้ทั่วนะครับ แล้วก็ตาล่างนะครับ หลังจากที่เราลง primer base ที่ตาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปน้องฉัตรจะใช้ eye shadow นะครับสีที่น้องฉัตรใช้นะครับวันนี้จะเป็นสีอมส้มนะครับลงให้ทั่วเปลือกตาเช่นกันนะครับค่อยๆไล่น้ำหนักสีนะครับวันนี้เราจะแต่งตาเป็นครึ่งวงกลมนะครับไล่จากหางตาก่อนนะครับเอาเศษที่เหลือนะครับค่อยๆไล่น้ำหนักสีนะครับเหมือนประหนึ่งว่าเรากำลังวาดรูปอยู่นะครับค่อยๆไล่โทนเลยนะฮะหางตาเข้มนะครับหัวตาอ่อนนะฮะ ก็ผ่อนแรงที่ข้อมือเอานะครับหลังจากที่เราได้ตาบนแล้วนะครับเราก็จะมาลง ตาด้านล่างนะครับโดยเราจะใช้แปรงเล็กๆแบบนี้นะครับลงบริเวณตาล่างแต่ว่าเราจะลงให้ฟุ้งนิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเขียนอายไลเนอร์เส้นเล็กนะครับ ลงที่ดวงตานะครับย้ำนะครับเส้นเล็กๆนะครับ วิธีการดัดขนตานะครับสำหรับลุคนี้เราจะต้องกวาดขนตานะครับขึ้นให้หมดนะฮะหลังจากนั้นเราจะปัดมาสคาร่านะครับที่ขนตาด้วยมาสคาร่าจาก Maybelline New York ปัดให้เป็นเส้นๆเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับลุควันนี้ที่น้องฉัตรเลือกใช้นะครับจะเป็นขนตาปลอมที่ให้ความรู้สึกเป็นการสานกันแล้วก็มีความเป็นช่อๆนิดนึงนะครับ เทคนิคการติดขนตานะครับให้เราติดชิดขอบตามากที่สุดนะครับ และเดี๋ยวน้องฉัตรจะซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความเป็นช่อเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราติดขนตาปลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเก็บ inner ตาในกันนะครับโดยใช้อายไลเนอร์นะฮะ เขียนด้านในนะครับให้ดำสนิท เติมบริเวณที่เป็นช่องว่างลงไปนะครับให้ดูเต็มขึ้น หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือขนตาล่างนะครับเดี๋ยวเราจะปัดขนตาล่างกันนะครับ พอเราปัดขนตาล่างเสร็จแล้วนะครับดวงตาเราก็จะยิ่งดูหวานมากขึ้นนะครับเดี๋ยวน้องฉัตรจะสอนวิธีการเก็บรายละเอียดใต้ตาที่บอกว่าถ้ามีฝุ่นผงนะครับลงมาเปิดใต้ตาเราจะเก็บยังไงนะครับโดยวันนี้นะครับเราจะใช้แป้ง two way นะครับในการเก็บใต้ตานะครับใช้แปรงนะครับหรือว่าใช้พับก็ได้นะครับในการเก็บถูที่แป้งนะฮะค่อยๆนะครับ ปาดไปเลยเราจะเห็นได้ว่าใต้ตานะครับก็จะดูคลีนขึ้นนะครับแล้วก็แถม touch up ได้ด้วยนะครับโดยวันนี้น้องฉัตรเลือกใช้แป้งรันนะฮะในการเก็บรายละเอียดนะครับเราจะมาถึงขั้นตอนของการเขียนคิ้วกันครับสำหรับลุคนี้เราจะปัดคิ้วให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับและก็เน้นความคมที่หางคิ้วแค่นั้นพอนะครับดังนั้นนะฮะเทคนิคการปัดคิ้วเนี่ยเราจะใช้ตัว brow set นะครับที่สามารถปัดเป็นเส้นขนคิ้วให้ตั้งขึ้นก่อนพอมันเซ็ตตัวเสร็จเราค่อยใช้แปรงนะครับเติมเส้นขนคิ้วเข้าไปตรงช่วงหางคิ้วอีกทีหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะครับแล้วก็อายแชโดว์นะฮะในการเติมนะครับความคมแค่เฉพาะบริเวณหางคิ้วเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปัดแก้มแล้วก็ shading กันนะครับเราจะใช้โทนออกอมส้มหมดนะฮะเพราะว่าน่าจะดูเป็นสีออกพีชๆนิดนึงอมน้ำตาลนิดนึงนะครับมาถึงส่วนของขั้นตอนในการไล่จมูกแล้วนะครับน้องฉัตรจะเลือกใช้นะครับอายแชโดว์นะฮะที่เมื่อกี้ปัดคิ้วนะครับแล้วก็ตบด้วยแปรง หัวพู่ๆแบบนี้นะฮะ เวลาเราปัดนะครับหรือไล่จมูกนะครับปกติเราจะปัดจากด้านบนลงด้านล่างใช่ไหมครับให้คุณผู้ชมนะครับค่อยๆปัดจากด้านล่าง2ด้านแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ แต้มเบาๆแล้วก็เคาะออกนะฮะ ให้มันเหลือน้อยที่สุดเราจะเห็นได้ว่าด้านล่างเนี่ยปีกจมูกจะแคบเข้ามาแล้วนะครับหลังจากนั้นให้เอาเศษที่เหลือนะครับค่อยๆปัดตรงขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหมฮะแล้วก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยนะครับในการถู ต่อมานะครับน้องฉัตรจะใช้ไฮไลท์นะครับแต้มบริเวณที่ต้องการอยากจะให้ดูมีมิตินะครับส่วนใหญ่ก็จะแต้มบริเวณหัวตาปลายจมูกนะครับบริเวณโหนกแก้มสองข้างนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็บริเวณช่วงริมฝีปากบนนะครับบริเวณหน้าคางนิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะ อีกบริเวณหนึ่งที่เราอยากจะให้ดูโหนกขึ้นก็คือบริเวณใต้โหนกคิ้วนะครับแต้มเกลี่ยเบาๆนะฮะหรือใครอยากให้หน้าดูมีมิติเงาๆขึ้นก็แต้มบริเวณข้างๆหน้าขึ้นไปแบบนี้ได้เหมือนกันนะใช้มาร์คจาขอบนะครับในการลงริมฝีปากก่อนให้ทั่วริมฝีปากเลยนะครับเพราะว่าเราต้องย้อมริมฝีปากของเราให้ดู เป็นสีเบจโทนน้ำตาลก่อนนะครับ และขั้นตอนที่2นะครับน้องฉัตรก็จะใช้ลิปจาก Great Secret ตัวนี้นะครับ ลงให้อมส้มนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมาเพิ่ม shimmer กันนิดหนึ่งนะครับ บริเวณพวงแก้มให้ดูหน้าเต่งตึงมีประกายมากขึ้นนะครับ และน้องฉัตรขอเพิ่มหัวตาประกายนิดหนึ่งนะครับ บริเวณตรงนี้นะฮะหัวตาตรงนี้นะครับ และเราก็จะได้ดวงตาอันสดใสมากขึ้นนะครับ ง่ายๆนะครับกับการแต่งหน้าลุคนี้นะฮะสวยปังแบบดาราสาวดิวอริสรานะครับเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดู finish look กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะสวยแซ่บขนาดไหนครับ